ของเรา
อย่างตอนนี้ทางพี่ณวัฒน์กับมิสแกรนด์กัมพูชาก็ไฟกันหลายรอบแล้ว
หมายถึงนางงามใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะน้อง
PD ไม่ได้ค่อยกันนะฮะ PD ยังอยู่ดีกินดีกับเรานะฮะแต่ปีนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ส่ง
กับมิสแกรนด์ ค่ะ
นะครับเพราะเนื่องจากก็มีการพูดคุยกันแล้วว่าสถานการณ์มันค่อนข้างจะเชี่ยวกราดนะฮะก็คงไม่จัดหรอกเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจัดไปเนี่ย เดี๋ยวจะกลายเป็นปัญหาในประเทศแน่นอนคนในประเทศเขาอาจจะลุกขึ้น นะไม่พอใจ PD ที่เป็นชาวกัมพูชานะฮะเพราะซื้อลิขสิทธิ์จากเราไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเขาจ่ายเงินเราครบ เราก็ถือว่าได้เงินครบแล้วเราก็ไม่ได้เลื่อนให้นะครับก็คือกินเงินฟรีฮะซึ่งเราก็ดีใจนะครับไม่ได้ว่ากันสำหรับ น้องมโนเนี่ยนะอย่าไปพูดอะไรมันเยอะเลยนะครับผมให้ตำแหน่งไปแล้วนะฮะก็คือสุดแล้วอะสุดยอดแล้วอย่าไปเอาสาระอะไรกับคนแบบนี้ผมบอกตรงๆนะว่า
ค่ะ
ประเทศกัมพูชาที่ยังเป็นแบบนี้ก็เพราะมีสมองคนแบบนี้นิสัยคนแบบนี้อยู่ในประเทศต่อให้อยู่ไม่กี่คนแต่ผมว่ามันเสื่อมเสียชื่อเสียง นะผมยกตำแหน่งให้แล้วนะอย่างมโนเนี่ยผมให้เป็นตำแหน่ง เขาเรียกทูตวัฒนธรรม ประจำประเทศเขมรแดง นะให้เป็นเขมรแดงไปเลยนะฮะ อันนี้ก็ให้แบบยกย่องไปเลยให้เป็นทูตวัฒนธรรม นะฮะในการใช้ภาษา
ค่ะ
ในการใช้กริยานะฮะและในการใช้มารยาทดีหมดเลยงามหมดเลยนะฮะพูดคำไหนเนี่ยเพราะทุกคำตั้งแต่เริ่มพูดจนจบ
ค่ะ
นะฮะซึ่งผมว่า ในประเทศผมเนี่ยเรียกว่าขยะนะฮะไม่ต้องมาสนใจในชีวิตคนไทยอีกแล้วแล้วก็ผมเองก็ ผมก็ต้องใช้สิทธิ์ของผมบ้างนะเพราะว่าเขาอยู่ๆเขามาด่าผมก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเหมือนกันนะฮะคนที่นี่เขาตลกมากเวลาเขายิงเราก่อนเขาบอกว่าเรายิงเขาก่อน
ค่ะ
เราต้องแปลให้ถูกนะ เพราะคนเขมรเรียกเขมรนะฮะเขมรฮะ <laughs> คนเขมรเนี่ยประหลาด นะฮะมันจะตรงกันข้าม ถ้าเขาทำก่อนเขาจะบอกว่าทำทีหลังถ้าเขาทำทีหลังเขาจะบอกว่าทำก่อน นะเขาจะบอกว่ามีก็แสดงว่าไม่มีเขาจะบอกไม่มีก็แสดงว่ามีเหมือนหลอกเราไปรอท่าเรือมีเรือก็คือไม่มีเรือ โอเค มันเป็นอย่างนั้นนะฮะมีอาหารมันก็ไม่มีอาหารพวกเราก็ไปอดอยากปากแห้งกันมันจะกลับกันถ้าเขาบอกว่ามีก็คือไม่มีแต่ถ้าเขาบอกว่า ไม่มีหรอกวันนี้ไม่มีฝนโอ้โหฝนตกหาแตกเลยฮะ
แสดงว่าพี่ณวัฒน์บอก
มันจะกลับไปกลับมาสมองมันเป็นแบบนั้น
คือกัมพูชาพี่ณวัฒน์จะบอกว่าเขาโกหกทุกภาคส่วนเหรอ
ใช่ครับก็คือไม่ถึงกับ 100% นะ สำหรับคนกัมพูชาที่น่ารักก็มีแต่คนที่กำลังประสบเผชิญและมีประวัติศาสตร์ร่วมกันเนี่ยเป็นอย่างนั้นจริงๆ
อ่า
สุดแล้วนะฮะน้องนาโนพูดชื่อได้เลย อย่ามาเหยียบเมืองไทยของเรา บอกเลยว่าคุณเนี่ยนะฮะชนะมาจากการเขาเรียกว่าล็อกมง ที่แกรนด์กัมพูชาในคืนนั้นคนที่ล็อกให้ก็คือพิชชี่ พูดไปเลยเพราะเขาส่งเองพวกเขาผมถามว่าคุณสมบัติอะไรที่จะให้คนนี้ชนะเพราะผมไม่ตัดสินอยู่แล้วถูกไหมฮะผมไม่ตัดสินผมไม่ตัดสินนางงามในต่างประเทศและในไทย นะฮะแต่ในไทยอะผมช่วยเลือกแต่ในต่างประเทศเวลาผมไปเป็นแขกผมไม่เลือกผมไปกับคุณเทเลซ่า โอ้โหเขาพยายามจะบอกว่าคนนี้ดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วผมถามว่ารองหนึ่งไม่ดีตรงไหน ก้อยอะนะฮะงูพิษอะเป็นคนบอกเลยว่าเอ้ย ป้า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 เขาไม่พูดภาษาอังกฤษนิสัยแย่มากอยู่ในกองแย่มากก้อย you have to know she very jealous you นะพี่ชี่ she always damage you ก็คือด่าว่าเขาแล้วผมก็บอกว่าแต่เขาสูงเขาสวยเขาดูดีเขาบอกพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แล้วคนที่รองสองผมก็จำไม่ได้ที่เป็นซูปราอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็สวยก็ไม่เอาเขาจะเอาเพื่อนเขา นะฮะก็ไม่เป็นไรก็เอาเพื่อนเขาก็สภาพก็อย่างที่เห็นนะฮะมาที่เราก็ไม่รอดหรอกเพราะหนึ่งเธอไม่พูดภาษาอังกฤษสักคำเธอจะพูดแต่ภาษาไทยบอกว่าเคยมาเรียนเมืองไทย
ค่ะ
เราไม่ได้ต้องการหานางงามประเภทไทยเราต้องการหานางงามประเภท กัมพูชา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เริ่มต้นมาจากการกระทำที่ผิดอยู่แล้วนะฮะซึ่งผมอ่ะเดินขึ้นไปบนเวทีหลังจากประกาศมงเสร็จขึ้นไปถ่ายรูป ผมเดินเข้าไปหารองหนึ่งเลยนะ Can you speak English? I do. โอ้โหพูดกันเป็นภาษาอังกฤษรัวเลย
ค่ะ
เพราะว่าน้องเรียนอยู่ที่นิวซีแลนด์ เรื่องนี้ผมขุ่นข้องหมองใจมาก นะฮะบอกกับคุณเทเรซ่าดูสิเขาเรียนอยู่นิวซีแลนด์ยังไม่จบเลยเขาเบรกมาประกวดเขาจะต้องกลับไปเรียนแล้วยังไงต่อแล้วเขาน่ารักมาก เขาดูดีมากเขาดูแบบอินเตอร์มากเขาดูแบบเป็นกัมพูชา performance ที่ดีมากทุกวันนี้เรายังติดต่อกันทาง direct message อยู่เลยเขาน่ารักมาก เราถูกงูพิษหลอก นะฮะเราถูกงูพิษหลอก เราแค้นมากเราก็เลยบอกว่าเฮ้ย ไหนอยู่บอกว่าเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาพูดได้ เอ้ยป้าป้าเขาพูดไม่ได้เขาพูดได้เขาเรียนอยู่นิวซีแลนด์
อ่า
นะฮะอ๋อตอนเวลาห้องดำสัมภาษณ์เนี่ยถามเขา เขาไม่ตอบภาษาอังกฤษก็แสดงว่าเขาพูดไม่ได้ดูดิ นะฮะก็นี่ไงกัมพูชาเขมร ได้แปลว่าไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้แปลว่าได้
อ่า
อู้กว่าจะรู้ไม่ได้ก็คือพูดได้
พี่นวัดคะ
มันสับสนไหมชีวิต
มิสแกรนด์อินเตอร์หลังจาก
แล้วบีคนหนึ่งบอกจะไม่เหยียบประเทศไทยชาตินี้ใช่ไหม
แกรนด์
คนชื่อบีมิสแกรนด์คนล่าสุดที่ไปเก็บตัวที่กัมพูชา ที่ไม่มีเรือฮะ
อ่ะ
แล้วเขาก็ไม่มาประกวดต่อกับเราจำได้ไหม
ค่ะ
เขาบอกเขาไม่มาเมืองไทยนี่เขาโพสต์ว่าชาตินี้จะไม่เหยียบประเทศไทย พูดตรงๆนะอีก10 ชาติก็ไม่ต้องมาเหยียบ
ค่ะ
จะไปไหนก็ไปไกลๆขอให้จริงนะว่าอย่ามาแล้วที่สำคัญที่สุดอย่าซื้อของไทยใช้นะ
อ่า
เพราะก็เห็นหัวจดเท้าก็ใช้ของไทย เรื่องของเขาอยากทำอะไรก็ทำไป ถ้ามาเมื่อไหร่ผมก็เตรียม เอลซ่า น้ำเพชรปากปลาร้าหลินมาลิน คอยต้อนรับพิเศษเพราะว่า ประเทศนี้มาเนี่ย เราต้องค่อยๆค่อยๆดูแล
ค่ะ
มีแปลว่าไม่มี มาแปลว่าไม่มาตอนนี้เขาบอกว่าไม่มาเดี๋ยวมา
ค่ะ พี่ณวัฒน์มิสแกรนด์อินเตอร์จะถึงขั้นแบนมิสแกรนด์กัมพูชาไหม
<laughs> ผมไม่แบนหรอกครับทุกคนมีสิทธิ์เพราะผมเป็นคนเคารพสิทธิ์ นะครับผมมีเพราะว่า สถานการณ์แบบนี้ถ้าจะมาเราก็เวลคัม
ค่ะ
นะฮะถ้าจะไม่มาก็คือดุลพินิจของคุณ นะฮะแต่ถามว่าเราอยากให้มาไหม ตามหลักเอกสารก็อยากให้มา
ค่ะ
นะฮะเพราะถือว่ามันเป็นคนละกิจกรรมเราจะไม่เกเรข้ามกิจกรรม นะฮะแต่ว่าคุณแบกหน้ามาไหวไหม เพราะว่าคุณพูดอะไรไว้คุณต้องรับผิดชอบนะฮะทุกอย่างคนเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พูด นะฮะ
ใน
ว่างๆผมก็ไปกัมพูชาไม่ต้องกลัวครับ
แล้วในการประกวดระยะยาวล่ะคะหลายปีหลังจากนี้
อ๋อก็จน
มันจะส่งผลระยะยาวไหม
ก็ ส่งผลไหมถ้าถามผมก็คงจะส่งผลในระยะประมาณสัก2 ปีเป็นอย่างต่ำ 2-3 ปี
ค่ะ
นะฮะจนกว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้น นะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นว่า เมื่อเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ทุกอย่างมันจะดีขึ้นก็รอฮุนเซนตายเมื่อไหร่ก็น่าจะดีฮะ นะเอาอย่าลืมเอาบุญลานีไปด้วย แล้วเอาลูกซึ่งไม่ใช่ลูกฮุนเซน นะฮะบุญมเน็ตอะไรนั่นนะเอาไปด้วยลูกที่ติดแม่มันมา กรุณาเอาไปด้วย รู้ไหมคนกัมพูชาคุณเข้าใจไหมว่าคุณกำลังถูกปล้นชาติจากตระกูลฮุนเซน เพราะบุญรานีเองก็ไม่ใช่ Cambodia 100% ด้วยซ้ำและนายกรัฐมนตรีคนนี้ก็ไม่ใช่ลูกของฮุนเซน นะฮะคอยดูนะความบาดหมางในครอบครัวนี้จะเป็นชนวนที่ทำให้เขาต้องตายจากกัน นะฮะเพราะฉะนั้นผมอยากจะปลดปล่อยคนกัมพูชา เขาคือเขมรแดง นะฮะเขาคือเขมรแดงผู้ที่เคยมีส่วนร่วม กัมพูชาตายกี่ล้านคนฆ่ากันเองและยังต้องถูก เขาเรียกว่ากดขี่40 ปีโกยตะเงิน นะฮะเอาไปจนประเทศ ประชาชนที่แท้จริงของคุณน่ะลำบากยากแค้นประชาชนคุณมาเป็นขอทานถามว่าเป็นขอทานผิดไหมไม่ผิด ที่นี่ก็ยินดีไม่ได้ดูถูกขอทานแต่คุณเป็นขอทานพระฮุนเซน คุณเข้าใจไหมแล้วประเทศกัมพูชาคือศูนย์กลางมหานครแห่งคอลเซ็นเตอร์ นะฮะพูดได้เต็มปากเต็มคำประเทศเราหมดไปปีนึงประมาณ 40,000 ล้านคุยกับตำรวจแล้ว นะฮะแล้วที่เอะอะโวยวายมันก็เรื่องผลประโยชน์ทางนั้นที่ประเทศเราจะเอาจริงเอาจังเรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องการเปลี่ยนขนาดของแผนที่ ซึ่งทำให้ทรัพยากรใต้น้ำใต้ดินนะฮะอาจจะต้องกลับมาเป็นของเรามาหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาเป็นห่วงผลประโยชน์ของเขารวมถึงคาสิโนของเขามากมายก่ายกองซึ่งถ้าเราเปิด Entertainment Complex ใครอยากไปกัมพูชาใครอยากไปเขมรไปเล่นคาสิโนไม่มี โอ้ยลำบากชามก็สกปรกจานก็สกปรกห้องน้ำก็สกปรกถนนก็สกปรก แมลงวันก็เยอะนี่ไงนักข่าวเนี่ยเขาเป็นคนพูด นะฮะ ถ้า Entertainment Complex เมืองไทยเกิดขึ้นมันคือสิงคโปร์ เหมือนมารีนา มันถึงจะอกแตกตาย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หรอกธุรกิจสีเทาทางนั้นประเทศนี้ ไม่ได้ว่าคนในประเทศนะแต่ว่าไอ้ผู้นำมันฮุนเซน
ค่ะ
หัวหน้าคณะสีเทา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายอมไม่ได้หรอกครับ นะฮะข่าวลือเอาสัมปทานน้ำมันในอ่าวไทยไปขายให้ฝรั่งเศสรับเงินมาตั้งหลายพันล้านเหรียญแล้วตอนนี้ยังขุดไม่ได้เพราะเราก็ไม่ค่อยยอมเพราะฉะนั้นฝากอินฟลูเอนเซอร์ ฝากผู้ที่มีพลังอำนาจนะฮะโดยเฉพาะฝากหลายๆคนที่แบบมีกระแสดังๆอ่ะฝากด้วยคุณสนธิลิ้มทองกุลก็ได้อ่ะเนี่ยเจ้านายคุณเนี่ยคุยกันบ่อยนะ พูดให้มันถูกๆนะฮะ สนิทกันนะทั้งพ่อทั้งคุณพ่อคุณลูกนะเดี๋ยวผมจะไปหาคุณนะ เขาเป็นคนที่ช่วยบอกความจริงความจริงมีกี่อย่างฮะ
อะไรนะคะพี่นวัดพูด
ความจริงมีกี่อย่าง ความจริงมีหนึ่งเดียวก็พูดไปสิ
สารภาพไปเลยค่ะ ค่ะความจริงมีหนึ่งเดียวค่ะพี่ณวัฒน์
เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องไม่เสียอะไรใดๆทั้งสิ้นช่วยกันรณรงค์ด้วยเราจะไม่เสียอะไรใต้ดินใต้น้ำ
ค่ะ
นะฮะ จะมาจ้องเอาอะไรเราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราไม่อยากตำหนิรัฐบาลนี้รัฐบาลเดียวเราต้องตำหนิทุกรัฐบาลที่ผ่านมา ปล่อยให้สนธิสัญญามันเลยเถิดมาถึงตรงนี้ นะครับแต่ถ้าจะตำหนิรัฐบาลนี้ต้องขออภัยก่อน เป็นเรื่องที่คุณขัดแย้งกันส่วนตัวแท้ๆเลย นะครับจุดเริ่มต้นมาจากเรื่องส่วนตัวเพราะคุณเคยพักพิงพึ่งพาหากินร่วมกันพอขัดใจขัดคอตีกันระหว่างครอบครัวแล้วเอาประเทศมาตีกันด้วย คุณก็ต้องรับผิดชอบ แต่ในฐานะพูดในฐานะคนไทยตอนนี้เราไม่อยากพูดถึงเรื่องรัฐบาลเราพูดถึงฮุนเซนก่อนนะเราต้องลบข้างนอกให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาลบข้างในใหม่ นะฮะเพราะฉะนั้นพวกเราต้องเป็นแรงนะฮะกำลัง ต่อให้เราจะเสียหายตายแค่15หรือในวันข้างหน้าอาจจะเพิ่มจำนวนอะไรก็แล้วแต่คนหนึ่งก็ไม่ควรตาย เพราะคนที่สั่งให้ทหารลุยจนคนของเราตายคือฮุนเซน และฮุนมาเน็ต นะฮะและบุญราณี3คนคือฆาตกรของโลกและของประเทศไทย
เราจะสู้กับการ
บ
โกหกของเขายังไงดีอะ
อกว่าที่รัฐมนตรีนายกด้วยได้ปฏิบัติหน้าที่ไม่ต้องไปจับมือมันแล้ว ไม่ต้องไปจับมือมันแล้วคนขี้โกหก นะบอกหยุดยิงแล้วยิงไหมยิงไหม ตอบสิฮะยิงไหม ก็มาความจริงไงหรือไม่จะเข้าข้างใคร
อะไรพี่ณวัฒน์ นี่ไง
มันยังยิงอยู่
อ่า
มันยังยิงอยู่เพราะฉะนั้นคนอย่างเนี้ยมีอยู่สองอย่าง ยิงมันให้จบไปเลย นะฮะจบไปถ้ามันยังยิงถูกไหมฮะแต่ถ้าหยุดยิง ก็จะหยุด เรามีความเป็นสุภาพบุรุษพอแต่ถ้าพูดแล้วไม่ทำให้จำไว้ว่า ไม่มีสัจจะในหมู่พวกมันอีกแล้ว มันต้องเอาให้เรียบ ประสาทเราต้องได้คืนหมด มันได้ประสาทเดียวประสาทแดก
เขาใช้วิธีโกหกอ่ะเราจะสู้กับการโกหกเขายังไงดีอ่ะพี่ณวัฒน์
โอ้ยเราจะไปดัดนิสัยมันไม่ได้หรอกเราก็ด่ามันกลับไปสินะฮะเรามีสิทธิ์ด่าไปถ้าด่าไม่ได้ผมลงแผนที่บ้านฮุนเซนไว้แล้วไง ผมโพสต์ไปแล้วไงแผนที่บ้านมีไว้ทำไม จะบอกให้ปัญหานี้จบง่าย
ค่ะ
ถ้าจบที่ฮุนเซน จบที่ฮุนเซนผมให้กำลังใจชาวกัมพูชาที่น่ารักทุกคน คุณรู้ไหมคุณต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้การศึกษาที่ดีกว่านี้สาธารณสุขที่ดีกว่านี้ชีวิตต้องไม่ลำบากกระเตงกันไปกลางถนนหนทางกลายเป็นผู้ยากไร้ไม่ต้องอพยพข้ามมาในประเทศไทยประเทศไทยไม่เคยดูถูกคนกัมพูชาต่อให้คุณมาทำงานแรงงานเป็น labor เป็นกรรมกรเป็นอะไรก็แล้วแต่เรามองคุณแล้วเราสงสารทุกคนแล้วผมเชื่อว่าคนส่วนน้อยนะครับที่ปากดี นะคนส่วนมากไม่กล้าพูดผมถามคุณกัมพูชาที่ทำงานกับผม ทำไมไม่พูดล่ะ ไม่ชอบฮุนเซนทำไมไม่พูดไม่ชอบผมไม่ชอบฮุนเซนฮุนเซนทำให้ผมครอบครัวแตกแยกหมดไม่ได้อยู่ประเทศลำบากเหลือเกิน ทำไมไม่โพสต์ไม่ได้มันมีคนมาตามยิงนะมันยิงทุกคนแล้วเนี่ยคุณดูดิแม้กระทั่งบางลำพูเนี่ย เก็บ นักการเมืองของเรายิงตุ้ม ไม่เห็นจะมีประโยชน์อะไรเราไม่เห็นทำอะไรกันเลยสักอย่าง นะฮะนี่ไงคือสิ่งที่ทำให้ประเทศไทยไม่มีนักท่องเที่ยวอีกแล้ว
คนกัมพูชา
นะฮะเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องตระหนักนะไม่กล้าจับหรือจับไม่ได้หรือรู้เห็นเป็นใจผมไม่รู้หรือเปล่า
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเรา ต้องช่วยกันรณรงค์ช่วยกันต่อสู้เราอย่าไปกลัวพวกมันแค่3คนเองที่เราหมายหัว นั่นก็คือฮุนเซนฮุนมาเน็ตแล้วก็บุญราณีเท่านั้น เป้าหมายของเรา
อ่ะอย่างวันนี้พี่ณวัฒน์ก็ช่วยบริจาคเลย100,000 บาทใช่ไหมคะ
ใช่100,000 บาทคือให้เฉพาะทหารที่เสียชีวิตสำหรับประชาชนผมเห็นว่าหลายองค์กรได้เข้าไปช่วยเยอะ
ค่ะ
ในค่ายผู้อพยพอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เดี๋ยวมีโอกาสผมก็จะไปนะแต่ว่าเงินตรงเนี้ยอยากจะแบบเอาให้มันชัดเจนว่าสมมุติวันนี้ผมได้ 1.5 ล้าน
ค่ะ
ผมก็จะแบ่งให้เลยคนละแสนครอบครัวก็จะได้ครบ เราจะไม่เกี่ยวข้องเลยเราปิดเลิกรับไม่รับบริจาค
ค่ะ
เริ่มจากผม100,000เวลาที่เราพูดเราทำก่อน แล้วใครอยากช่วยอยากทำก็ว่ากัน นะฮะเดี๋ยวจะแจ้งในคืนนี้5 ทุ่มเนื่องจากว่าผมใช้ระบบ QR code แจ้งกับทางแบงก์เป็นกรณีพิเศษ เขาจะวิ่งเข้า QR code มันจะแยกรายการไม่ได้แล้วแบงก์จะสรุปรวมเฉพาะ QR code นี้แล้วปิด QR code และแจ้งได้ประมาณ5 ทุ่มเดี๋ยวจะโพสต์ให้ นะครับแล้วก็ทุกอย่างก็จะเป็นของ
ได้รวมเท่าไหร่ก็หาร15ไป
ได้รวมเท่าไหร่หาร15ตอนนี้ก็หวังว่าจะไม่มีเกินนะครับ ไม่ต้องตายอีกแล้ว นะฮะถ้าจะตายนู่นฝั่งนู้นนะฮะ สงสารทหารกัมพูชาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ทหารกัมพูชาตายเยอะคนที่น่าตายที่สุดคือฮุนเซนคนเดียวก็จบแล้ว จบ
อืม
จบ เพราะฉะนั้นรอให้บรรยากาศดีขึ้นก็เมื่อเขาตายแล้วจบ
แต่ให้พี่ณวัฒน์ให้กำลังใจหน่อยค่ะ
ให้กำลังใจใครฮะ
แนวหน้าเราแนวหน้าไม่คุณเซนไม่ให้คุณเซนสิกำลังใจแนวหน้าเราทุกคน
เอาอย่างนี้ให้กำลังใจให้อยู่แล้วครับแต่ถามว่ากำลังใจทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
ก็ อาจจะเป็นเนื้อเป็นหนังไม่ได้ อยากให้ทุกคนอย่าเสี่ยง นี่คือสิ่งสำคัญครับ ไม่ควรจะออกจากบ้านไม่ควรจะออกไปในที่ที่ มีอัตราเสี่ยง แต่หลายคนก็บอกว่าอ้าวฉันก็อยู่ของฉันดีๆมันก็พุ่งมาใส่บ้าน ก็เข้าใจครับควรจะออกมาจากรัศมีอย่างน้อยตามที่ราชการแจ้ง30กิโล40กิโลนะฮะ นะก็คงจะดีขึ้นนะฮะอย่าสุ่มเสี่ยงเข้าไปใกล้บริเวณนั้นอย่าประมาท นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนช่วยคิด นะฮะ อย่าประมาทแล้วก็มาอยู่ที่ศูนย์อพยพ นะครับเพราะศูนย์อพยพเนี้ยมีทุกคนที่ช่วยเหลือนะครับอินฟูรายใหญ่ที่เขาไปถึงพื้นที่เขาช่วยเยอะมาก รับรองว่าไม่ลำบากไม่มีเสื้อมาก่อน ไม่มีกางเกงในมาก่อนนะฮะไม่มีเงินมาก่อนนะครับเดี๋ยวทุกคนให้ได้ เอาชีวิตรอดมาก่อนนะฮะอย่าเสี่ยงเราไว้ใจกัมพูชาไม่ได้เพราะเขมร
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ ทำนู่นทำนี่ของมันปุ้งปุ้งปังปังนะฮะนี่ พ่อแม่ของพนักงานที่ออฟฟิศ อยู่ศรีสะเกษยังยิงกันอยู่เมื่อวานนี้ยังป้องปังบอกว่านี่แม่ยังได้ยินอีกเหรอแม่ควรจะออกมาไกลๆได้แล้วอย่าไปฟังมันเขาบอกไกลแล้วแต่ยังได้ยินอยู่ เพราะฉะนั้นต้องไม่ประมาท นะครับออกมาให้ไกลจากบริเวณก่อนถือว่าเป็นความปลอดภัยอย่างแรกที่ทุกคนต้องปฏิบัติครับกำลังใจให้เต็มที่ครับ
เรื่องของอนุญาตถามอิงฟ้าค่ะล่าสุดยอมเสียแฟนคลับกัมพูชาส่วนหนึ่งไป
แต่ไม่เป็นปัญหาหรอกครับแฟนคลับที่อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะฮะก็ยินดีครับแต่อย่างเราได้แฟนคลับชาวไทยและต่างประเทศเยอะขึ้น
ค่ะ
อย่าลืมนะไม่มีประเทศไหนเข้าข้างกัมพูชา นะฮะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเสียกัมพูชาไปสมมุติเราเสียไป100,000 คน นะเพราะไปห้างไปทุกครั้งห้างแตก แต่อย่าลืมสิเราได้ประเทศอื่นมาอีก500,000 คนก็ได้
ค่ะ
นะฮะก็ผมถือว่าคุ้ม ไม่ได้ว่าใครจะมาเป็นแฟนคลับเพิ่มหรอกเอาจริงๆแล้วผมว่าหลักการมีหลักการเดียว
ค่ะ
เรารวย เราอยู่ได้เรามีชื่อเสียงเพราะว่าฐานคือประเทศไทย แล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยเหรอชาตินี้คุณจะไม่เสียสละอะไรกันเลยเหรอ นะฮะในชีวิตที่ได้มาดีแล้วที่น้องเขาเสียสละแล้วเขาเสี่ยงแต่ก่อนนั้นก็คุยกันก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็แบบเต็มที่บอสไฟเขียวเขียวตลอดไม่มีเหลืองไม่มีแดงเรื่องนี้ เขียวปิดเลยนะฮะ แล้วพิมพ์ในกลุ่มนางงามทุกปีเลยเชิญตามสบาย ไฟเขียวเต็มที่ใครไม่ทำเราทำนางงามไม่ได้มีประโยชน์ถ้าไม่ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและตัวเอง นะฮะเพราะฉะนั้นก็เต็มที่ นะก็ feedback ก็ถือว่า ทุกคนก็ชื่นชมแล้วทำให้ คนในวงการเริ่มตระหนักคิด หลายๆคนก็เริ่มที่จะกลับมาผลักดัน message คือ play for ทุกประเทศอะยกเว้นไม่ play for ประเทศไทย ไม่ไหวนะฮะมันบางทีมันเราก็น้อยใจเนาะ เราเป็นคนไทยแล้วถามประชาชนน้อยใจไหมล่ะศิลปินที่คุณวิ่งตามหรืออะไรใดๆที่คุณคอยไป support ถึงเวลามาเขาก็ไปอยู่ในที่ที่สุขสบายคือที่ที่เงียบที่สุดครับ ครับ